Nào nhoáng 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 nhoáng

ได้ได้อะไรวะทำไมโรนี่เดีตงนวะฝ่ามาฝ่ามาเอาเยี่ยมไปตัดมดูโดนร้ายฮะรู้ะสองมามานไหมนิกโกาบาน้องยัแดงโอ้สอ

ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นร้อยยิงองเิ้ขึ้นก่อนมันยูดในค้งเลยว้ยในคางสองไหน่ากูตัวนึ่งอไอโอเคเกิดอะไรพี่เฮ้ยเฮียจอบูค้างไม่ดูจอเฮ้ยจอบูค้างไอ้เฮียจุวได้จุวได้จุวได้ดูบล้ว

ขึ้นแล้วกขึ้นแล้มาดิอันนี้จอไปนนิดนงเล่นยูเล่นยู่้าอีาามดหดผมไม่ใช่ตารางเวยผมไม่โยนผมไม่ใช้ตารางไม่นับอบไอ้โลได้มึง่หน้าขาเลย